สะพานขอมหรือสะพานหิน ตั้งอยู่ถนนนิตโยเส้นทางขาเข้าและขาออกเมืองสกลนคร โบราณแห่งนี้ที่ไม่ได้รับการปรับปรุงมานาน ตั้งแต่หลังจากคราวน้ำท่วมใหญ่ครั้งที่ผ่านมา ภายในโบราณสถานพบป้ายชื่อชำรุดวางตั้งไว้ทางขึ้นสะพาน ชาวบ้านเห็นว่าควรได้รับการปรับปรุงและควรส่งเสริมมีการศึกษาประวัติศาสตร์ เพื่อเป็นกรณีศึกษาให้เด็กรุ่นใหม่ได้ศึกษาต่อไป มีหลักฐานปรากฏเมื่อครั้งปีพุทธศักราช 2449 สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เมื่อครั้งทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยได้ทรงเสด็จตรวจราชการมณฑลนครราชสีมาและมณฑลอุดรอีสาน ได้นิพนธ์ไว้ในหนังสือเรื่องเที่ยวต่างๆ ภาคที่ 4 เกี่ยวกับเมืองสกลนครไว้ว่าวันที่ 15 มกราคมขี่ม้าไปบ้านนาเวงระยะทาง 15 เส้น ไปตามทางถนนขอมสร้างไว้แต่ดึกดำบรรพ์มีสะพานหินเป็นสะพานศิลาแลง ฝีมือขอมทำดีน่าอยู่แห่งหนึ่งเป็นเส้นของสมัยเดียวกับเทวสถาน ที่ตำบลนาเวงมีเทวสถานเรียกว่าอรดีมายานารายเจงเวงตั้งอยู่บนเนิน ซึ่งมีซุ้มไม้ร่มรื่นดี